ครับเมื่อวานนี้ในช่วงเช้านะครับตอนที่ได้รับแจ้งว่ามีคันกั้นน้ำตรงจุดนี้แตกนะครับตรงอินบุรีเนี่ยก็ทางร่วมกตัญญูจึงส่งอาสาสมัครนะครับที่อยู่ในอินบุรีสิงห์บุรีอ่างทองอยุธยาหรืออยู่ใกล้เนี่ยชัยนาทมาเอาเรือมาช่วยประชาชนอพยพทั้งคนและสิ่งของออกไปนะครับตลอดทั้งวันเมื่อวานนี้
น้ำเจ้าพระยาไหลทะลักท่วมบ้านเรือนประชาชนกว่า 300 หลังคาเรือน กระทบหนักปภ.กู้ภัยระดมบิ๊กแบ็กสกัดกั้นมวลน้ำในพื้นที่ตำบลอินบุรีจังหวัดสิงห์บุรีผู้ว่าราชการจังหวัดสิงห์บุรีได้เร่งเดินทางมาตรวจสอบณที่เกิดเหตุ
อุปสรรคก็คือเราเห็นว่าเมื่อวานนี้ระดับน้ำหลังคันกั้นนะครับกับในพื้นที่ชุมชนเนี่ยมันต่างระดับกันอยู่น้ำมันยังคงแทงผ่านไปทำให้มีกระแสน้ำไหล แต่วันนี้นะครับทางเจ้าหน้าที่ทั้งกรมชลและก็ของกรมเจ้าท่าเนี่ยเขาใช้กระสอบบิ๊กแบ็กรวมไปถึงคานเหล็กเนี่ยวางกั้นจุดที่เกิดเหตุจนสามารถป้องกันน้ำได้แล้วนะครับ เมื่อคืนนี้ผมได้ข่าวเขาทำงานจนถึง 2 นาฬิกาเลยนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ผมคิดว่าอุปสรรคของแรงดันน้ำที่ไหลผ่านตอนเราขับเรือเข้าไปในชุมชนเนี่ยน่าจะหมดไปเพราะตอนนี้น้ำในชุมชนมันนิ่งแล้วนะครับ
เจ้าหน้าที่กรมชลประทานหน่วยงานท้องถิ่นและชาวบ้านเร่งดำเนินการนำบิ๊กแบ็กกว่า 40 ใบปิดกั้นบริเวณคันดินและทำให้ระดับน้ำในวันนี้ยังคงทรงตัวแต่ทุกหน่วยงานก็ยังคงกระจายกำลังเร่งช่วยเหลือชาวบ้านในพื้นที่ที่ได้รับความเดือดร้อน
และตอนนี้หมู่หนึ่งสภาพเป็นยังไงบ้าง
กั้นอยู่กั้นตรงวัดสำโรงอ่ะ
กันอยู่ใช่ไหมตรงวัดสำโรงเลยไหมฝั่ง
เออ ผมฟังอยู่ฝั่งแห้ง
สะพานฝั่งแห้งใช่ไหมโอ้โหเมื่อคืนนี้ระทึกเหมือนกันนะ
เออใช่ ผมเมื่อคืนผมก็ไม่อยู่เขากลับไปตี 2อ่ะ
อ๋อพี่อยู่ช่วยอยู่ที่นี่ใช่ไหม
ใช่คือผมกะว่าตรงนี้อุดอยู่อ่ะ
บ้านก็รอด
ตรงนี้
ถ้าตรงนี้อุดอยู่บ้านก็รอดเพราะว่าเมื่อคืนนี้น้ำมันแทงไปจากตรงนี้เลย
ไม่ต้องทำอะไรใช่ ถูก
น้ำมันแทงไปจากตรงนี้ปั๊บก็ โอ้ไม่น่าละเมื่อคืนที่มันตรงนั้นไอ้ตรงสะพาน อินบุรีที่มันอยู่ก็เพราะว่าตรงนี้มันอุดอยู่นั่นเองนะ
ผมไม่ได้ไปสนใจ
พอไม่งั้นนะถ้าตรงนี้อุดไม่อยู่เนี่ยสะพานไอ้คันดินพวกนั้นไม่มีทางเอาอยู่แน่นะครับ
เขาไม่อยู่อะครับอืม
โอ้ยเรื่องไงคุณยาย โอ้นั่นไงญาติเขาดูดิ
ปริมาณน้ำที่มีจำนวนมากที่ไหลเข้าท่วมชุมชนและบ้านเรือนของประชาชนอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะบ้านที่อยู่ติดกับบริเวณแนวพนังกั้นน้ำแตกระดับน้ำสูงเกือบมิดหลังคาหลายคนยังคงอยู่ในบ้านเพราะกลัวสิ่งของมีค่าจะหายแต่อีกหลายคนอพยพออกนอกพื้นที่เพื่อเอาชีวิตรอดจากอุทกภัยในครั้งนี้